กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกระเป๋าเดินทางกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำกันแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์แชล่มพาคุณพ่อและเด็กๆออกเดินทางต่อแล้วครับ เห็นว่าจะพาไปดูบ้านเก่าแก่ร้อยปี ที่ปัจจุบันยังใช้เป็นที่อยู่อาศัยด้วย โอ้โห หนึ่งร้อยปีนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ครับตอนนี้เรามาถึงบ้านร้อยปีกันแล้วนะครับนะนี่คือเป็นบ้านร้อยปีของหมู่บ้านหนองบัว
อ่าฮะ บ้านร้อยปีนี่เขาใช้ไม้อะไรทำอ่ะ
บ้านนี้ก็ทำจากไม้พวกไม้มะค่าโมงไม้มะค่าแต้ไม้ยางแล้วก็ไม้ในพื้นที่นะครับ
นับร้อยปียังไงเหรอคะ
เราก็นับตั้งแต่สมัยที่คนที่มาอยู่หรือว่าก่อสร้างครั้งแรกก็คือเป็นสมัยที่คุณปู่คุณย่าของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งคนที่อาศัยอยู่ขณะนี้และบ้านหลังนี้ก็มาสืบทอดถึงสมัยรุ่นลูกหลานครับรวมอายุก็ประมาณร้อยปี
อืม
อืม
แล้วแตกต่างจากบ้านปูนปกติทั่วไปยังไงอะคะ
ที่แตกต่างจากบ้านปูนคืออยู่แล้วสบายเนื่องจากว่าบ้านไม้เนี่ยอยู่แล้วอากาศไม่ร้อนเหมือนบ้านปูนนะครับถ้าว่าอากาศถ่ายเทสบายไม้ก็จะไม่ดูดความร้อนเหมือนบ้านปูนข้อดีของบ้านร้อยปีเนี่ยมันเป็นบ้านที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย
ครับ
คืออยู่แล้วไม่ร้อนมากนะครับนะมันไม่อบถ้าเราอยู่บ้านปูนนะครับนะตอนกลางคืนเหมือนกับว่าไอ ปูนมันกระจายความร้อนให้กับเราเหมือนอยู่ในเตาอบแต่ถ้าบ้านไม้เนี่ยมันจะระบายความร้อนค่อนข้างจะได้ดีอยู่สบายนะครับ
อืมเพราะใต้เพราะใต้ถุนสูงด้วยใช่ไหมครับ
ครับใต้คนสูงก็จะทำให้เกิดการไหลเวียนของอากาศได้ดีขึ้น
อืม
บ้านหลังนี้อยู่มาหลายร้อยปีได้ไง
ครับการที่บ้านอยู่ร้อยปีได้เนื่องจากว่าการดูแลรักษาบ้านแห่งนี้อย่างถูกวิธีเช่นการดูแลไม่ให้ปลวกนะครับนะมาทำละมาทำลายหรือว่าบ้านส่วนไหนที่มันชำรุดมันผุพังก็มีการซ่อมแซมก็ทำให้บ้านมันคงอยู่ได้ถึงร้อยปีและอาจจะอยู่เกินร้อยปีก็ได้นะครับ
อืม
ชมประวัติศาสตร์บ้านร้อยปีแห่งจอมบึงกันไปแล้ว ตอนนี้อาจารย์แชล่มก็พาคุณพ่อและเด็กๆเดินทางต่อ แต่อ้าว ฝนตกซะแล้วครับ สงสัยไล่มาจากทางน้องเพลงแน่ๆเลย ไม่เป็นไรครับ หลบฝนกันก่อน หลบฝนกันก่อน ฝนซาแล้วครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางต่อกันได้เลย เส้นทางที่จะไปยังจุดหมายต่อไปนั้น ต้องผ่านทุ่งจอมบึง อาจารย์แชล่มเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนบริเวณนี้เป็นบึงกว้างใหญ่ อันเป็นที่มาของชื่ออำเภอจอมบึง แต่เมื่อความเจริญเข้ามา ทุ่งจอมบึงจึงเหลือแต่ชื่อในปัจจุบันครับ
ฝนตกค่ะ โชคดีนะเนี่ยที่ยังมีกำบัง
<laughs> ครับโชคดีที่ครับนะเพราะว่าเราได้พบกับธรรมชาติของจริงไงนะครับขี่จักรยานมาด้วยเจอแดดร้อนทั้งวันเจอฝนก็เย็นสดชื่นสบายแล้วก็จะมีที่พักแบบร่มรื่น
อืม
สงบเพราะว่าเรามาพักที่สำนักสงฆ์เขากลางตลาดครับ
อืมครับสสำนักสงฆ์นี่มีคนมาวิปัสสนามามีมาใช้
ครับ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
แต่ละปีก็จะมีฆราวาสมาปฏิบัติธรรม
อืม
หรือมีนักศึกษามากราบพระมานั่งสมาธิที่นี่นะครับนะเป็นประจำ
ครับ
ในแต่ละปีครับ
อืม
แล้วนี่เราเสร็จหรือยัง
อืมมาที่นี่ถึงจุดนี้แล้วต้องไปเก็บผักหวานป่ากันสิครับ
เอาสิ
อืม
งั้นผู้การพร้อมแล้วค่ะ
ไป
มาเข้ากล้อง
เขาต้องหลับไปเลย
ต่อ ลุย
ฮัลโหล
ฝนหยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องข้าวกล้องก็สลบสไลด์ไปกับบรรยากาศเย็นสบายหลังฝนตกซะแล้วครับ ก็เลยเหลือน้องผู้กันตามอาจารย์แชล่มเข้าไปเก็บผักหวานป่าครับ ได้ยินชื่ออาจจะคิดว่าเราเข้าไปเก็บกันในป่าในดง เปล่าครับ จริงๆแล้วเรามาเก็บกันในสวนผักหวานป่าที่ชาวบ้านปลูกครับ
เห็นไหมครับผักหวานป่าส่วนที่ใช้รับทานก็คือส่วนยอดนะฮะเวลากินเราต้องกินสุดยอดนะครับนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ หนูช่วยเก็บสิครับ ผักหวานป่าปกติมันจะขึ้นอยู่ตามป่าเท่านั้นคนก็จะไปหาตามป่า พอหาไปเรื่อยๆนะครับในป่าก็เริ่มหมดไปคนก็เริ่มพัฒนาการเอาเม็ดผักหวานป่ามาปลูกในบ้านตามบ้านเมื่อก่อนปลูกไม่ได้เพราะว่ามีภูมิความรู้แต่ตอนนี้เขารู้วิธีการครับนะเดี๋ยวจะถามคุณป้าดูว่าปลูกยังไงนะถึงจะได้ต้นผักหวานมาเป็นไร่แบบนี้และแต่ละต้นมีอายุนานกี่ปีนะครับนะฮะ
นี่เลยค่ะ ผักหวานที่เราเก็บกันมาได้ค่ะ แหมใหญ่จริงๆ เห็นไหมคะว่าวันนี้เราปั่นจักรยานกันมาเยอะมากค่ะ ถึงขั้นน้องเข้ากล้องนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ หลับอยู่ไหนไม่รู้ เราน่าจะกลับบ้านเอาผักหวานไปทำให้น้องกินกันดีไหมคะ
ครับได้ครับนะฮะแต่เห็นว่าวันนี้เราขี่จักรยานกันมาเยอะเลยแต่เราไม่ได้ขี่แล้วไม่มีสาระนะครับเราขี่เราได้เรียนรู้ได้เห็นธรรมชาติได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนวันนี้เราได้มาเก็บผักหวานป่าแต่วันนี้จะพาไปทำกับข้าวกันนะครับนะสงสัยตอนนี้สาวๆรออยู่ที่บ้านแล้วมั้งครับ
เอาสิคะ งั้นไปหาสาวๆกันเลย เอ๊ะ หนูก็เป็นสาวนี่ ไปหาสาวๆกันค่ะ
ช่วงกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำ
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็ได้มาเจอกันแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ เพลงนะคะได้ทั้งไปเอ่อกินสตรอเบอรี่ปลูกกุ้ยช่ายแล้วก็ได้สานตะกร้าเองด้วย
อ๋อ แล้วเห็นได้ข่าวมาว่าได้ไปเหยียบ เอ่ออุนจิหมูด้วย เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ไม่เหม็นเลยค่ะ เพราะว่า
อ๋อทำไมล่ะคะ
เขาฉีดจุลินทรีย์เข้าไปแล้วเขาก็เอ่อการทับถมเนี่ยมันก็ช่วยนะ เพราะว่ากว่าที่มันจะเป็นไอ้ที่เราเหยียบได้เนี่ยประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ
โอ
แล้วก็ใส่แกลบลงไปด้วย
้ พี่ได้ไปเที่ยวถ้ำค่ะถ้ำสวยมากๆเลยมีหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็มีพระอยู่ในถ้ำคอยพรมน้ำมนต์ให้คนแถมมีแมวในถ้ำด้วยค่ะแมวมันลงมาหาพระค่ะ
โอ้โห
น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้ไปเก็บผักหวานค่ะเมื่อกี้พี่ทีมงานแอบลองชิมเองนะอุ้ยหวานจริงๆหวานเลยผักหวานป่าแล้วคุณพ่อล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อดีมากเลยครับวันนี้ทำให้ข้าวกล้องได้เรียนรู้การปั่นจักรยานอย่างถูกวิธีนะครับจากที่เราได้ปั่นกันเองมาโดยไม่ไม่รู้กติกาไม่รู้อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ได้ไปเที่ยวในสถานที่ของจอมบึงที่สวยๆนะครับแล้วเป็นไฮไลท์ชอบชอบครับ
เพลงล่ะคะ
วันนี้เพลงก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวถามคุณแม่บ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ วันนี้ดีมากๆเลยค่ะ น้องลันตาได้เรียนรู้ถึงเอ่อการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทำให้รู้ว่าเกษตรกรถ้าทำตามแบบเนี้ยจะมีความสุขที่ยั่งยืนค่ะ
อืมวันนี้หนูก็ประทับใจมากเลยนะคะที่ได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆค่ะ
ครับอาจารย์ชลัมเป็นไงบ้างครับวันนี้ชวนพาพวกผมเที่ยวสนุกไหมครับ
ครับวันนี้รู้สึกมีความสุขมากครับที่เห็นครอบครัวเห็นเด็กๆได้ขี่จักรยานกันอย่างปลอดภัยและมีความสุขรวมทั้งได้เรียนรู้สิ่งต่างๆตลอดเส้นทางในวันนี้นะครับหวังว่าประสบการณ์ดีๆวันนี้คงจะได้ช่วยส่งเสริมให้ครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีการใช้จักรยานต่อไปด้วยนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ได้ทั้งความรู้และความสุขแล้วก็แล้วก็ประทับใจนะครับมีโอกาสก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่นี่นะครับให้ได้รับประโยชน์เหมือนอย่างที่เราได้รับวันนี้นะครับ
ครับด้วยความยินดีนะครับมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเรามีการส่งเสริมจักรยานอย่างต่อเนื่องหลากหลายรูปแบบเชิญเลยนะครับ
ครับผมครับยินดีมากครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการกระเป๋าเดินทางแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สำหรับใครที่สนใจพูดคุยหรือร่วมเก็บเกี่ยวความประทับใจกับรายการกระเป๋าเดินทาง สามารถพูดคุยพร้อมติด แฮชแท็ก กระเป๋าเดินทางมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ติ๊งโซนทีวี นะครับ
เอด้าเป็นไรลูก
สีด้าหาย
เอด้าเป็นไรอะคะ
สีด้าหนี
เอด้าหนี เอด้าเป็นตัวอะไรอะลูก
แมลง
แมลง
เอด้านะคะก็คือแมลงตัวจิ๋วๆสีเขียวๆสีแบบน่ารักน่ารักนะคะ ที่น้องลันตาเนี่ยเขาเก็บมาเลี้ยงแล้ว ทีนี้มันก็ได้หายไป ตอนนี้ก็ยังไม่เจอก็บ่นคิดถึงเอด้าน่ารักค่ะ